ก็รู้สึกภูมิใจมากๆนะครับที่ได้รับโอกาสจากบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลนะครับถ้าวันนี้ไม่ได้รับโอกาสจากบอสก็คงไม่มีงานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นได้นะครับต้องขอบคุณมากที่บอสไว้วางใจนะครับให้นุกนะครับได้รับภารกิจในการดูแลของจังหวัดนครพนมทั้ง2แบรนด์เลยไม่ว่าจะเป็น Miss Universe หรือ Miss Grand ครับ
แน่นอนว่าปีนี้เราจะเห็นอะไรบนเวที Miss Universe นครพนมในรอบ final นี้ค่ะ
ครับสำหรับรอบ final ที่จะเกิดขึ้นนะครับเราจะจัดในวันที่ 29 มิถุนายนนี้นะครับที่สยามแฟนตาซีเอเชียทีคนะครับสำหรับ final ของ Miss Universe Nakhon Phanom นะครับและสำหรับ Miss Grand นะครับก็จะจัดในช่วงของเดือนธันวานะครับสถานที่ก็ยังเป็นสถานที่เดียวกันนะครับที่สยามแฟนตาซีครับกรุงเทพครับ
หลายคนกำลัง
คอนเซปต์ คอนเซปต์แต่ละเวทีล่ะคะเป็นยังไงบ้างอย่าง MUT นครพนมแล้วก็มิสแกรนด์นครพนมคอนเซปต์ยังไงบ้างคะ
ครับ ครับคอนเซปต์นะครับของ MU นะครับเรากำลังตามหาผู้หญิง Age of Glory หมายความว่าเราต้องการผู้หญิงที่จะเป็นกระบอกเสียงแล้วก็เป็นยุคที่ผู้หญิงค่อนข้างที่จะมีพลังแล้วก็เป็นผู้กล้าและสามารถเป็นผู้นำที่จะกล้าคิดกล้าทำแล้วก็กล้าแสดงออกอันนี้คือฝั่งของ MU สำหรับ Miss Grand นะครับคอนเซปต์ก็จะเป็น Winter เพราะว่าปกติทุกปีอะครับทาง Miss Grand ของเราก็จะไปทำกิจกรรมในช่วงเดือนกันยาปลายฝนต้นหนาวแต่ปีนี้จะ special กว่าทุกๆครั้งเพราะเราได้รับแรงสนับสนุนในจังหวัดนครพนมนะครับทำให้เราได้มีโอกาสไปเก็บตัวในช่วง high season ของจังหวัดนครพนมก็คือเดือนธันวาคมซึ่งอากาศตอนนั้นน่าเที่ยวมากๆนะครับอากาศก็อยู่ที่ 15 องศาขึ้นไปสำหรับนครพนมก็เลยมาในธีมของ Winter of แม่โขงนะครับใช่
เห็นบอกว่าหิมะจะตกที่นครพนมเลยใช่ไหมคะ
ขึ้นอยู่กับสปอนเซอร์ครับถ้าสปอนเซอร์เข้าเยอะเท่าไหร่หิมะก็ตกเยอะเท่านั้นครับผมได้ครับผม
อย่างสาวงามวันนี้แต่ละคนเป็นยังไงบ้างเข้าตายังไงบ้างคะ
แต่แน่
จริงๆวันนี้เป็นวันแถลงข่าวถือว่าเป็นการเปิดศักราชแล้วก็เริ่มเกมของทาง Miss Universe ด้วยนะครับเราก็ต้องจับตาดูนะครับแล้วก็อยากจะฝากให้กับทุกๆคนเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดทุกๆคนด้วยเพราะว่าน้องทุกคนนะครับมีต้นทุนที่แตกต่างกันแต่สิ่งที่มีเท่ากันก็คือความพยายามนะครับก็อยากให้แฟนคลับนางงามทุกๆท่านนะครับเข้ามาให้กำลังใจน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับ
แน่นอนว่าทุกครั้ง ในเวทีของจังหวัดนครพนมหลายคนพยายามจับตามองเรื่องของนางงามค่ะเพราะว่าเราก็ทำสำเร็จในมิสแกรนด์ไทยแลนด์ทุกปีแล้ว
ครับ ครับ ครับ
อย่างปีนี้มิสยูนิเวิร์สเราคาดหวังยังไงบ้างคะ
คาดหวังยังไงเราบอกตรงๆเลยนะครับสำหรับ Miss Universe ถึงเราจะเป็นจังหวัดเล็กๆแต่ความฝันของเราไม่เล็กนะครับเราอยากจะได้ Miss มงใหญ่ Miss Universe เลยครับ ใช่ Miss Universe เราไม่ได้มอง Miss Universe Thailand นะครับ เราก็อยากได้ Miss Universe เลยนะครับ เราคิดว่าเรากำลังเฟ้นหาผู้หญิงคนหนึ่งคิดการใหญ่ไว้ก่อนครับใช่แล้วจะทำให้เต็มที่ครับผม
ด้วยความที่ MUT แต่ละจังหวัดเขาเปิดตัวได้สาวงามไปแล้วแต่ละคนก็มีจุดแข็งที่แตกต่างกัน
ครับ ครับ ครับ
และของเราล่ะคิดว่าจะสู้เขายังไงคะ
นุกคิดว่าจากผลงานที่ผ่านมาด้วยแรง support ต่างๆ นุกตราบใดถ้าผู้เข้าประกวดหรือคนที่ชนะของนุกมี passion มากพอที่จะไปถึงตรงจุดไหน ทางกองประกวดก็ support ตลอดครับ แล้วเราคิดว่าถ้าเราอยู่ทีมเดียวกัน ยังไงก็ไปได้ไกลในเวทีของ Miss Universe Thailand แน่นอนครับ
แต่แน่นอนว่าเป็นเวทีของบอสเนาะหลายคนก็ต้องให้ความสำคัญในเรื่องของ
ครับ
business เรามองยังไงในเรื่องของการเป็นสาวงามกับการปักตะกร้าคะ
ครับ จริงๆ ในเรื่องของการปักตะกร้านุกบอกเลยนะครับ การปักตะกร้าสวยแล้วต้องปักตะกร้า ดีซะอีกครับ เพราะว่าน้องๆทุกคนได้มีโอกาสสร้างรายได้ การเป็นผู้หญิงที่สวยไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอกสวยอย่างเดียว ปัจจุบันเนาะเราต้องบอกเลยว่าสภาพเศรษฐกิจบ้านเราก็อยู่ในช่วงของการชะลออยู่ เพราะฉะนั้นโซเชียลมีเดียเนี่ยอย่างน้อยจะเป็นการฝึกฝนให้กับผู้เข้าประกวดทุกๆท่าน บางคนนะครับต้นทุนคือไม่เคยประกวด แล้วก็ไม่เคยในเรื่องของการไลฟ์โซเชียล TikTok มาก่อนเลย แต่ในวันนี้เขาได้มาลองทำและปรากฏว่าเขาได้รายได้กลับไปด้วย จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราจะพัฒนาผู้หญิงนอกจากรูปลักษณ์ที่สวย กับกลายว่าเรามาพัฒนาองค์ประกอบให้เขารู้จักสร้างงาน แล้วก็สร้างอาชีพ แล้วก็เจริญเติบโตในแบบฉบับของตัวเองได้ดีที่สุดนึกว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับใครที่มองว่าการปักตะกร้าแล้วมันไม่ดี ก็ไม่เป็นไรครับ ทุกคนมีวิธีการเติบโตที่แตกต่างกัน และยุคสมัยมันก็แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นในยุคสมัยนี้ทุกคนก็ต้องพยายามหาหนทางแล้วก็โซเชียลใหม่ๆในการอัปเกรดตัวเองเป็นเรื่องธรรมดาครับ
และแน่นอนว่าในส่วนของความสำเร็จกับสี่สาวที่ยืนด้านข้างคุณสนุกค่ะ
ครับ
อ่ะทีละคนเลยดีกว่ายังไงบ้าง วันนี้แน่นอนว่าเป็นตัวมิสแกรนด์นครพนมด้วย
น้องปอยก่อน
ค่ะก็ดีใจมากๆเลยที่ เราเปิดศักราชเป็นจังหวัดแรกเลยของแกรนด์ปีนี้นะคะ ก็ตื่นเต้นอยากเห็นแล้วอยากเห็นรุ่นน้องค่ะ ว่าใครจะได้มารับมงต่อ
ในฐานะรุ่นพี่ล่ะคะจะต้อง
ค่ะ
train น้องยังไงบ้างเตรียมตัวยังไงบ้างคะน้องปอยคะ
หูเตรียมพร้อมทั้งกายและใจแน่นอนนะคะสำหรับ คนที่สนใจอยากจะมาแกรนด์เนาะก็อยากให้แบบว่าเป็นตัวเองเป็นตัวเองได้เลย เพราะว่าแกรนด์เราชอบสนุก
ใช
เราชอบสนุกแล้วก็แน่นอนว่า
่
4B คุณต้องครบด้วยค่ะ
บนเวทีเห็นน้องปอยบอกว่าหนูมีบีหนึ่งที่เด่นมากบีอะไรยังไงคะ
อุ้ย แน่นอนเอาหันว่าต้องหัน
พี่อายเขาปอยพี่อายเขา
มาหาพี่โอลิฟเลย เพราะว่าเราบีไหนนะ
สวย beauty
บีบิวตี้บีบิวตี้
เอออ่ะ
อ่ะโอลิฟนะคะเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะ จริงๆก็ดีใจกับพี่สนุกด้วย เพราะว่าจริงๆเขาก็ลังเลมานานเห็นลังเลว่าจะซื้อไม่ซื้อ MU ดี <laughs> ในที่สุดก็ซื้อแล้วนะคะ ก็ไม่รู้พญานาคเข้าสิงหรือเปล่า <laughs>
แอบเข้าแอบเข้าแอบเข้าเลย
นั่นแหละค่ะก็ ส่วนตัวโอลิฟภูมิใจกับพี่สนุกของโอลิฟค่ะ เชื่อว่าเขาจะทำเต็มที่ทั้ง MU แล้วก็ Miss Grand ด้วย ก็ฝากสาวงามทุกคนนะคะมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพี่สนุกค่ะ เราจะได้ไปเป็นครอบครัวในบ้านแกรนด์ด้วยกันจ้ะอุ้ยไป MU ด้วยจ้ะ <laughs> ไปอยู่กับป้านวัดด้วยกันค่ะ
และน้อง
ไผ่หลิวล่ะคะ
มา
น่าจะได้ยินอยู่หรือเปล่าคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะไผ่หลิวนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะ ที่พี่นุ๊กก็ให้เกียรติเชิญไผ่หลิวด้วยในวันนี้ ก็เป็นวันที่พี่นุ๊กได้ทำการแถลงข่าวนะคะ ทั้ง Miss Universe แล้วก็ของ Miss Grand นครพนมนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่นุ๊กด้วย เพราะว่าเก่งมากๆ เพราะว่าที่ผ่านมาถ้าเกิดทุกคนสังเกตพี่นุ๊กจะชอบบอกว่าเนี่ยปีต่อไปจะไม่ทำแล้วนะ พี่นุ๊กจะชอบพูดอย่างนี้แต่สุดท้ายปีนี้ก็คือ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ปีนี้เขาก็เลยเซอร์ไพรส์เลยก็คือเบิ้ล2เวที แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ เชื่อในศักยภาพของทีมนครพนมค่ะ ไม่ว่าเราต้นทุนเราจะมาน้อยแค่ไหน ก็อยากให้เชื่อในตัวเองแล้วก็เชื่อในทีม แล้วก็ทำให้เต็มที่ที่สุด แล้วก็กล้าที่จะเป็นตัวเองค่ะ
ไผ่หลิวรู้สึกไงบ้างคะเราเหมือนเป็นไอคอนของนครพนม ด้วยเวทีของพี่สนุกด้วยและหลายๆคนอยากมาเพราะว่าพี่ไผ่หลิวประสบความสำเร็จด้วยอะค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ขอบคุณนะคะ ก็พอได้ยินแบบนี้ก็ ดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ก็หนูรู้สึกว่า ตัวหนูอาจจะไม่ได้แบบ เก่งอะไรขนาดนั้น แต่หนูเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่หนูมีคือความไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าหนูจะไปเวทีไหน ไม่ว่าจะประกวดอะไร ไม่ว่าความสามารถนั้นหนูจะมีมากน้อยหรือไม่ หนูเลือกที่จะทำให้เต็มที่ที่สุด หนูเลือกที่ที่จะก้าวออกจากความกลัวตัวเอง แม้ในวันนั้นอย่างวันนี้เหมือนกันจริงๆหนูก็ตื่นเต้น แต่สุดท้ายมันคือหน้าที่มันคือสิ่งที่เราอยากจะทำดังนั้นก็ต้องทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ แล้วก็ สิ่งที่หนูอยากจะบอกกับทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเวที Miss Universe นะคะ หรือว่า Miss Grand นะคะ ก็อยากให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดค่ะ เพราะการเป็นตัวเองจะทำให้เราสวยจากภายใน และหนูก็เชื่อว่าเวทีนครพนมไม่ได้ตามหาแค่ผู้หญิงที่สวยจากหน้าตา เขาหาผู้หญิงที่เปล่งประกายจากภายในค่ะ
ค่ะด้านน้องชาชมค่ะ
ค่ะก็ ทุกคนพูดหมดแล้วเนาะแต่อย่างที่เห็นเลยว่าผลผลิตจากมิสแกรนด์นครพนมแล้วก็จากพี่นุ๊กเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าผลผลิตคือเต็มที่ทุกคนแล้วก็มีคุณภาพมากๆ ก็อยากจะให้ทุกคนที่ สนใจอยากจะมาประกวดนะคะ ก็ไว้วางใจเวที Miss Universe นครพนมแล้วก็ Miss Grand นครพนมได้เลยว่าดีแน่นอนค่ะ ใครที่มีความฝันก็แนะนำเลยพี่นุ๊กตั้งใจมากจริงๆ แล้วก็ยินดีกับพี่นุ๊กด้วยค่ะ
แน่นอนว่าคุณนุ๊ก29 นี้ค่ะระเบิดเวทีพร้อมกับจัดเต็มค้นหาสาวงามที่ดีที่สุดของเรา
ครับ
ยังไงบ้างคะ
ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาชมนะครับ production หน้างานนะครับ ก็เรียนเชิญได้ที่สยามแฟนตาซีเอเชียทีคนะครับในวันที่ 29 มิถุนายนนะครับ เราเปิดจำหน่ายบัตรผ่านทางโซเชียลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถไปจับจองบัตรได้ด้วย แล้วที่สำคัญนะครับ เราจำกัดพื้นที่นะครับ เพียงแค่ 380 ที่นั่งเท่านั้นทำไมถึงต้องจำกัด เพราะว่าโชว์ของเราเนี่ยเราอยากให้ทุกคนอิ่มไปกับโชว์ของเรา แล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนสำหรับโชว์ในวันนั้น เพราะ 380 ที่นั่ง จะต้องสนุกไปกับเราในทุกๆโชว์ครับ
และนี่คือส่วนหนึ่งของกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ฮานาวริศยาแสวงการ ผู้เข้าประกวด Miss Universe นครพนม 01 ค่ะ วันนี้นะคะฮานาตั้งใจจะมาที่นี่นะคะ อย่างหนึ่งเลยเพื่อที่จะเป็นกระบอกเสียงนะคะ ในด้านของการศึกษาฮานาต้องการที่จะรณรงค์ในด้านของการศึกษาให้เข้าถึงในพื้นที่นะคะ ที่ห่างไกลนะคะ เพราะว่าเด็กๆ และก็เยาวชนนะคะ ยังต้องการโอกาสที่จะได้รับการศึกษาที่ดี
พี่อยากได้กระเป๋า
แล้วก็ได้รับการ
อยากได้กระเป๋า
สนับสนุนนะคะ เพื่อที่จะได้ให้เขาเนี่ยก้าวต่อไปในอนาคตได้อย่างเต็มที่ค่ะ ดังนั้นฮานาขอฝากโครงการของฮานาด้วยนะคะ
ค่ะอ่ะน้องท่านต่อไปเลยค่ะ เสียงดังฟังชัดเลยลูกมองตรงกลางไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ โมนะคะ สุนิสาผินกลับค่ะ ผู้เข้าประกวด Miss Universe นครพนมหมายเลข 12 นะคะ ก็ตัวโมนะคะทำงานในโรงพยาบาลอยู่แล้วค่ะ มีโครงการที่ช่วยเหลือในส่วนของผู้ป่วยติดเตียงแล้วกลุ่มผู้ป่วยเปราะบาง โมอยากจะเอาโครงการของโมค่ะ เป็นแรงบันดาลใจในการช่วยเหลือเป็นกระบอกเสียง เป็นตัวแทนของกลุ่มคนที่เขาไม่ได้มีโอกาสในการที่จะทำตามความฝัน แล้วก็โมอยากจะเป็นตัวแทนของนครพนมค่ะ ที่จะเป็นกระบอกเสียงว่าผู้หญิงของเราในยุค MUT New Era ไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่สวยจากภายนอกเท่านั้น แต่เราสวยจากภายใน แล้วก็เรายังมีเบรนต่างๆไม่ใช่แค่ความสวยที่ เห็นจากภายนอกเท่านั้นค่ะ ก็อยากจะฝากกองนครพนมด้วยนะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยผู้เข้าประกวดทุกคนนอกจากความสวยแล้วก็ยังมีความเก่งแล้วก็มีความสามารถทุกท่านรับรองชมรอชมความปังจากกองนครพนมของเราได้เลยนะคะ
อ่ะโอเคค่ะอ่ะไปน้องท่านต่อไปเลยค่ะคนละนิดคนละหน่อย
สวัสดีค่ะ เชอแตม ณภัทรมนกันถัดพลค่ะ ผู้เข้าประกวด Miss Universe นครพนม หมายเลข 11 ค่ะ ในส่วนของเชอแตมเอง เชอแตมอยากจะเป็นตัวแทนของคนที่เคยมีปัญหาสุขภาพจิต เป็นตัวแทน เพื่อที่จะสร้างแรงผลักดันในการตระหนักรู้เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพจิตในสังคมไทยค่ะ เพราะว่าในสังคมไทย ในปัจจุบันบางคนยังมีการโทษเหยื่อ หรือว่าหาว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้ามีความอ่อนแอ หรือว่าไม่อดทนแตมอยากให้เวทีตรงนี้เป็นพื้นที่ที่แตมจะเป็นกระบอกเสียงทำให้ทุกคนเข้าใจเกี่ยวกับโรคนี้ให้มากขึ้นค่ะ ผ่านการขับเคลื่อนบนเวทีนี้ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะท่านต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ปินทีนะคะ ปินทิราพิลืมค่ะ ผู้เข้าประกวด Miss Universe นครพนมนะคะ เบอร์ 07 ค่ะ ก็สำหรับปินทีนะคะที่มายืนอยู่จุดนี้เนี่ย เราก็อยากจะมาเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง หรือว่าคนที่ฟังเสียงคนรอบข้างมากเกินไปแล้วเรารู้สึกว่าเรา lose confidence นะคะ เราอยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ be confidence ไว้นะคะ เพราะว่าการเป็นตัวของตัวเองเนี่ยอยู่จะ shine ในแบบที่อยู่เป็นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่ะ ไปเลยค่ะลูกน้อง
ค่ะ ศักดาภริดาทับทิมเพชรนะคะ ผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand นครพนมนะคะ หมายเลข 08 ค่ะ วันนี้ดาอยากเป็นกำลังใจให้กับใครหลาย ๆ คนที่เคยไม่กล้าที่จะทำตามความฝันเหมือนกับดาค่ะ ลุกออกมาทำตามความฝันของตัวเองเถอะค่ะ ไม่ต้องฟังเสียงรอบข้าง มันมีแหละค่ะ สายตาดูถูกคำพูดดูถูกจากคนอื่น แต่ถ้าเกิดเราไม่เริ่มอ่ะ เราก็จะไม่เจอความฝันที่แท้จริงของเราเลยนะ ฝากไว้ด้วยนะคะ มาเริ่มไปด้วยกัน
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เบลนะคะ ผู้เข้าประกวด Miss Universe นครพนมค่ะ หมายเลข 14 นะคะ ซึ่งวันนี้ก็แน่นอนนะคะ เบลมาพร้อมกับความกล้าค่ะ เพราะว่าเบลเชื่อว่าความกล้าจะทำลายความกลัวทั้งหมดที่เรามี แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เบลมีความฝันที่อยากจะเป็นนางงามค่ะ และถ้าเกิดว่า ความฝันของเบลนั้นนะคะ เบลก็มีความตั้งใจมากๆ มีความพยายามแล้วก็เบลพัฒนาตัวเองมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็เบลมีโครงการนะคะที่อยากจะพัฒนาจังหวัดนครพนม พัฒนาทุกคนค่ะ ทุกคนมีส่วนร่วมนะคะ ที่จะพัฒนาเศรษฐกิจไปด้วยกันค่ะ เพราะว่าเบลเน้นในเรื่องสิ่งนี้ เพราะว่าความเป็นอยู่ปากท้องของพี่น้องสำคัญมากๆเลยค่ะ โครงการนั้นเบลอุบไว้ก่อนได้ไหมคะ ค่ะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากตามความฝันนะคะ ให้ทุกคนลงมือทำ ทำด้วยความตั้งใจและก็มุ่งมั่นค่ะ เบลเชื่อว่าจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ
โอเคค่ะ อ่ะ ทีนี้สาวๆเข้าไปเลย
สวัสดีค่ะ ยิสาบุญยิสาปิติสนนะคะ ยิสามีโครงการที่ยิสาอยากจะทำกับกอง Miss Universe นครพนมค่ะ นั่นก็คือการฟื้นฟูจิตใจผู้ที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศค่ะ ทุกคนในนี้รู้ไหมคะว่าสภาพจิตใจผู้หญิงที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยเขาบอบช้ำแค่ไหน ในบางคนผ่านไปไม่ได้ก็ฆ่าตัวตาย ในบางคนผ่านไปไม่ได้ก็เป็นโรคซึมเศร้า หรือบางคน เขาก็ ทำร้ายร่างกายตัวเอง เหยื่อบางคนเขาโดนเบลม จากสังคมจากคนรอบข้างและในบางคนก็ถูกเพื่อน ไปล่อลวง ดังนั้นยิสาเลยเข้าใจความรู้สึกของผู้หญิงที่ เขาถูกล่วงละเมิดทางเพศยิสาก็เลยอยากจะทำโครงการนี้แล้วยิสาก็หวังว่าสังคมจะสนับสนุนโครงการของยิสาเพื่อที่จะเป็นกระบอกเสียงให้กับสังคมว่า จิตใจของผู้หญิงนั้นไม่ใช่ของเล่นและ อยากจะรณรงค์เรื่องของการถูกล่วงละเมิดทางเพศทางสังคมค่ะ ในเมื่อปัญหานี้มันแก้ไขได้ยาก เราก็ต้องไปแก้ที่ปลายเหตุ ในเมื่อต้นเหตุมันเป็นสิ่งที่มันแก้ยากที่สุดในสังคมนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะคุณสนุก
ครับผมก็อยากจะฝากเวทีของทีมนครพนมนะครับไม่ว่าจะเป็นของ Miss Universe หรือว่า Miss Grand นครพนมนะครับ อย่างที่ทุกท่านได้เห็นไปสำหรับ Miss Universe การเลือกใครสักคนเข้ามาเป็นแคนดิเดต ไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนก็ตามสำหรับจังหวัดนครพนมเราทำการบ้านนะครับ แต่ละคนก็จะมีstory หรือเรื่องราวที่แตกต่างกัน แล้วก็ตามบริบทของเวทีที่แตกต่างกัน นุกอยากให้ทุกคนมั่นใจในเรื่องของ process ต่างๆ ในการเลือกไม่ว่าจะเป็นในของเวทีแกรนด์หรือเวทียูนิเวิร์สว่านครพนมทุกคนใส่ใจกับผู้เข้าประกวดแคนดิเดตทุกๆคนมากๆนะครับ สุดท้ายนี้นุกอยากจะขอบคุณบอสณวัฒน์อิสระไกรศีลนะครับที่ให้โอกาสนุกได้มีโอกาสได้ทำเวที และนุกเชื่อคำบอสอยู่เสมอครับว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน แล้วทางนุกเองก็จะพยายามเฟ้นหาตัวแทนที่ดีที่สุด นครพนมไม่ยอมแพ้แน่นอนครับ จะต้องมีดาวไปเจิดจรัสบนเวทีของ Miss Universe Thailand แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากคร
ขออนุญาต insert รูป
ั บ
สนับสนุนโดยสีพึ่งเมตตา สมปรารถนาพันล้าน รุ่น 888 กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน โดยมาดามแบมแบมกัลยากร